วันนี้ มีคนมาถาม ว่าทำขนม เป็นรูปพระพุทธรูป ผิดไหม อ๋อไม่ผิดหรอกอยากทำก็ทำไปสิ แต่คำถามของฉันอะ ถามกลับไปอะ มันไม่มีรูปทรงอื่นแล้วเหรอที่จะทำกินกันอะ แล้วหลับตานึกภาพซิถ้าทำขนมเสร็จแล้วอะ เป็นรูปพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยใส่กล่อง ล้อเลียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสิ่งที่เขาเคารพบูชากัน แล้วถ้าเกิดขนมมันขึ้นราขนมมันแตกขนมมันหักล่ะ แล้วก็เอาขนมที่เป็นรูปพระพุทธรูปไปทิ้งถังขยะ มองเห็นแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ หรือถ้าเกิดหยิบป้อนน้องหมาน้องแมวนั่งกินขนมที่เป็นรูปพระพุทธรูปอะ แน่ใจหรือเปล่า ว่าเกิดเป็นพุทธศาสนิกชนน่ะ แล้วมันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยตะขิดตะขวงใจเลยเหรอ ถ้าจิตใจมันเป็นขนาดนั้นน่ะจะทำรูปอะไรก็ทำไปเถอะไม่น่าจะต้องมาถามแต่สำหรับฉันน่ะมีปัญญาทำรูปอื่นๆตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมจะต้องบ้ามาทำรูปแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจ